นะครับเพื่อน้อมไว้อาลัยนะครับแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือแม่ฟ้าหลวงของปวงชนชาวไทยครับ ยี่สิบสี่ ตุลาหนาวเหน็บทรวง หยาดเพชรร่วง ร่ำไห้ ผ่าเศร้าหมอง ดุจฟ้าผ่ากลางใจ น้ำตานอง ไฟสุมกองแผดเผา ในดวงมาร ทสถิตในใจ ตราบนิรันดร์ ให้โศกสันโศกาสั่นสะท้าน เสด็จสู่สวงสวรรค์ สิ้นวันวาน ก้มกราบกรานถวาย ความอาลัย
เอ ย ยี่สิบสี่ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ผองพระสุข ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้มแสน อาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ ภูมินาจาบันครำควรให้ น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระผู้เสด็จ สู่สวรรคาลัย พระมาตา บัดนี้ทักกะลีลาล่วงเสด็จด่วนนิจนิรันดร์สู่สวรรคาลัยไปบอกคืนอวยคงผู้จันลงโลกลาคือจังแสงจันทรา แงงเงาได้สาดส่อง แสงสว่างกระจ่างแจ้งในใจข้าบ่ลาถอย พวงพระสุขใหญ่ น้อยได้ยินข่าวมาแสนอุกผมมานัดแสนทุกข์ให้โศกาอาลัยหล่น คือจังหมโพโคนเขาสุมีนไว้สัน ให้โศกาจาบัน วันระทุมตมเศร้าพระแม่เจ้าบ่เต่าคืนพระศกไทยให้สะอื้นน้ำตาลังรินไหล ลมพะพายพานพัดสมินคิงน้ำตองท้องฟ้ามองมนเศร้า เดือนและดาวกะเงา ม คือเห็นความพระเมตตาเจ้าเก้าจีถึงว่าละเข้านี้พระสุขไทยสิน้อมว่า ละทรงเสด็จพระมาตา ชนนีพันปีหลวงพระแม่เจ้า สิริกิติ์พระแม่เจ้า คืนเนาฟ้า สู่วิมานสู่สวรรคาลัยเด้อ โอ้ยโอ้ ย
ขอน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพุทธเจ้าคณะกรรมการบริษัทคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนและแบรนด์เครื่องดื่มบำรุงกำลัง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กะทิสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดีกรีนไบโอทิทเมนต์ครีมบำรุงเส้นผมพร้อมด้วยหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกท่านนะครับ นั่งตามอัธยาศัยนะครับและสนุกด้วยกันวันนี้นะครับและขอบคุณนะครับวันนี้เป็นงานบุญแจกข้าวน้ำนะครับและก็เป็นงานอุปสมบทงานบวชน้ำนะครับเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแจกข้าวหาคุณพ่อชม บำรุงนานะครับพร้อมด้วยเจ้าภาพนะครับขอบคุณทางคุณอรัญแย้มโคกสูงนะครับแล้วก็พี่อุไรแย้มโคกสูงนะครับว่าจะเป็นทั้งพ่อนิดแย้มโคกสูงคุณเยาวเรศแย้มโคกสูงนะครับและก็ขอบคุณ ทางเจ้าภาพทุกท่านนะครับขอบคุณตอนนี้เพิ่นเป็นพระเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะครับพ่อ พระอาทิตย์พร้อมด้วยพระสราวุธเก่งนอกนะครับขอบคุณไปยังร้าน หลังพาวเวอร์นะครับ จำหน่ายเครื่องมือช่างทั่วไปนะครับร้านพุทธมณฑลสายสองนะครับเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านนะครับที่ให้แรงเชียร์แรงใจให้โอกาสกับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาธุเด้อ ศิลปินลูกเต้า ศิษย์น้ำพอกอน้ำคู่ บ่เคยได้ลบหลู่ ผู้บาอาจารย์ ผู้เพิ่นได้ประทานเอาความหูให้ ลูกนี่ขอยกไว้ เทิงเก่าเทิงหัว บ่เคยหลงลืมตัวผิดข้องผิดหีด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทิงออกผู้ค่าย ให้มาโผดมาผาย ยามล้ำยามลอง ให้ผู้ชมค่อยจ้องเบิ่งด้วยความเมตตา ลูกขอบูชา ว่าสาธุ สาธุ สาธุ